โอเคสวัสดีครับนักเรียนชั้นม.4 นะครับอันนี้เป็นวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ภาคเรียนที่2คลิปแรกนะครับ ตอนนี้อัดวิดีโออยู่ที่โรงเรียนก็จะมีเสียงรบกวนหน่อยนึงเนาะเสียงก่อสร้าง ทีนี้ทุกคนเตรียมสมุดขึ้นมานะครับเตรียมสมุดขึ้นมา จะใช้สมุดเล่มเดิมหรือเล่มใหม่ก็ได้เขียนไว้ แบบนี้หน่อยครับตรงหน้ากลางที่ว่างอยู่หน้าถัดไปคณิตศาสตร์พื้นฐานม.4 ภาคเรียนที่2อันนี้อยู่ใน YouTube เนาะมันช้ามันเร็วแล้วก็ pause แล้วก็เล่นเอาเองนะครับหน้าถัดไปเขียน หน่วยหน่อยครับหน่วยที่1หลักการนับเบื้องต้น หน้าถัดไปเนาะเขียนไว้บนด้านบนสุดของบรรทัดเลยนะครับ ทีนี้นี่เรามีใบงานแต่เราอาจจะยังไม่ได้ ตรงไหนที่ครูบอกว่าให้เขียนลงสมุดเราก็เขียนลงไปนะครับ ครูอธิบายถึง หลักการนับเบื้องต้นก่อน มันเป็นวิชาเกี่ยวกับคนที่ขี้สงสัย นะเห็นอะไรก็สงสัยไปหมดอย่างเช่นเห็นลูกบอลสีเหลือง สีแดงสีเขียว เอ้ยลองเอามาเรียงสลับกันเอาสีแดงไว้หน้าดูซิ ไม่เอาลองเอาสีเขียวไว้หน้าดูบ้างสิ สลับกันไปสลับกันมามันจะได้กี่แบบเนี่ยอันนี้คือการนับนะครับ เรามาดูตัวอย่างของคนขี้สงสัยก่อน เห็นตรงช่วยคิดหน่อยไหม นี่ข้อที่1ครับ ครูอยากให้พวกเราเขียนโจทย์ลงในสมุดหน่อยโดย แค่วาดรูปนะครับเขียนข้อ1แล้วก็วาดรูปแล้วก็เขียนแค่ว่า จงหาจำนวน สี่เหลี่ยมจัตุรัส ส่วนไอ้ข้อความยาวๆเนี่ยไม่ต้องเขียนนะครับมันมีอยู่ในใบงานอยู่แล้ว เขียนลงไปครับเขียนข้อที่1วาดรูปแล้วก็เขียนว่าจงหาจำนวนสี่เหลี่ยมจัตุรัส มันจะได้มีพื้นที่สำหรับคิดสำหรับทดเนาะ นั่งนับเลยครับข้อที่1ใครยังไม่อยากให้ครูเฉลยก็กด pause ไว้นะครับกดหยุดไว้ก่อน นั่งนับดูซิมันจะได้จัตุรัสทั้งหมดกี่รูป ครูอ่านโจทย์ก่อนนะ อ่านโจทย์ในใบงานรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ1หน่วยจำนวน4แผ่น นำมาเรียงชิดติดกันดังรูปแล้วจะมีสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมดกี่รูป เนี่ย1 2 3 4แต่ไม่ใช่มีแค่4รูป มีมากกว่านั้น เราก็ต้องมา แยกคิดครับแบบที่1อันนี้เราเขียนในสมุดเราเลยนะครับแบบที่1แบบที่1คือแบบนี้ แบบก้อนเล็กๆเนี่ย ยาวด้านละ1หน่วยเนี่ยก็นับไปครับ1 2 3 4แบบที่1มี4รูป โอเคนะแบบที่1มี4รูปแต่เขาไม่ได้บอกเนี่ยว่า มันต้องมีรูปขนาดใหญ่ขนาดเล็กเท่าไหร่ เขาพูดแค่ว่าเป็นสี่เหลี่ยม จัตุรัสเพราะฉะนั้นมันยังมีอีกครับมันยังมีอีกแบบที่2แบบที่2เนี่ย ก็คือ มองให้มันใหญ่ขึ้น พอมาประกบกันแบบนี้ปุ๊บอ้าวมันก็ได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสอีก1รูปนะครับ แบบที่2มี1รูป เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อที่1ก็คือ มีทั้งหมด5รูป มีจัตุรัสทั้งหมด5รูป โอเคเนาะตัวอักษรสีแดงๆเราก็จดลงไปในสมุดต่อไปข้อที่2เลยครับ ข้อที่2เหมือนเดิมเลย ถามว่ามีจัตุรัสทั้งหมดกี่รูป แต่มันก็คงจะคิด มากมายกว่าข้อที่1เนาะวาดรูปก่อนครับใช้ไม้บรรทัดนะนักเรียน ตีไป ครูอ่านโจทย์ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ1หน่วยจำนวน16แผ่นมาจัดเรียงชิดกัน ดังรูปแล้วจะมีสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมดกี่รูป ลอกโจทย์โดยการวาดรูปแล้วก็เขียนว่ามีสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมดกี่รูป ข้อที่1ที่เราทำเมื่อกี้ มันมี2แบบใช่ไหมซึ่ง2แบบนั้นนับรวมกันแล้วมันมีทั้งหมด5รูปข้อนี้มันน่าจะมากกว่า2แบบแหละ ครูเริ่มเลยนะครับ แบบที่1แบบที่1ก็เหมือนเดิมอะรูปเล็กใช่ไหม โจทย์ก็บอกมาแล้วด้วย16รูปหรือเราไม่เชื่อเรานั่งนับ1 2 3 4 5 6ได้16รูป คือใช้รูปเล็กสุดเลยต่อไปแบบที่2ของเราเขียนดีๆนะครับของเรามันมีพื้นที่ในสมุดกว้างขวางเลยใช่ไหมไม่ต้องมาเบียดแบบครู แบบที่2ใหญ่ขึ้นมาหน่อย นี่ แบบที่จัตุรัสรูปหนึ่งต้องใช้กระเบื้อง4แผ่นเนี่ยแบบที่2มา ดูดีๆนะช่วยกันนับ1แล้วเห็นไหมครับ1แล้วนะ หลายคนบอกว่าเอ้ยแบบนี้มี4รูปแน่เลย ผิดครับใครนับได้แค่4จะผิดลองดูนะรูปที่2นี่ไงรูปที่2โอเคไหม แล้วนี่รูปที่3รูปที่4อยู่ตรงนี้ครับ4 5 6 7 8 9ลองจินตนาการตามดู นะครับ มี9รูป แต่รูปมันใหญ่มันยังใหญ่กว่านี้ได้แบบที่3ครับ แบบที่3คือแบบนี้แบบที่รูปหนึ่งต้องใช้9แผ่นมาประกอบกัน ครูจะนับแล้วนะใครจะคิดก่อนก็หยุดเอาไว้นะครับ เริ่ม 1 2ได้2แล้ว3แล้วก็4แบบนี้มี4รูป แล้วก็แบบสุดท้าย สำหรับข้อนี้แบบสุดท้ายคือใช้คุ้มมากเลยใช้กระเบื้องมันทุกแผ่นนั่นแหละ แบบที่4จะมี1รูปนะครับก็คือรูปใหญ่ใหญ่สุดนะใหญ่สุด สรุปแล้วข้อที่2มีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมดกี่รูปแบบที่1 16รวมกับแบบที่2 9 16บวก9บวก4บวก1นะครับบวกเลขให้ถูกแล้วจะได้30ไปต่อข้อที่3ข้อที่3เหมือนเดิมวาดรูปลงไป แล้วเขียนแค่ว่า มีสามเหลี่ยมด้านเท่าทั้งหมดกี่รูป มีสามเหลี่ยมด้านเท่าทั้งหมดกี่ลูก เริ่มแบบที่1แบบเล็กๆ นี่แบบตัวใครตัวมันนั่นเองแบบที่1มี4นะครับ1 2 3 4อย่าลืมนับไอ้หัวทิ่มนะครับมี4แบบที่1มี4ลูก มีแบบอื่นอีกไหม คำตอบคือมีก็อันใหญ่อะแหละ แบบที่2ปึ๊บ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  แน่วัดคร่าวๆแบบที่2มีรูปเดียว เอาทำไม เผื่อมีคนสงสัยทำไมมั่นใจว่าแบบที่2ก็เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าเผื่อมันประกอบแล้วไม่เป็นด้านเท่าล่ะ โอเคเพราะฉะนั้นครูพาอ่านโจทย์ รูปสามเหลี่ยมด้านเท่ามีความยาวด้านละ1หน่วย หมายถึงไอ้รูปเล็กๆเนี่ย ทุกด้านยาว1หน่วย จำนวน4แผ่นนำมาเรียงชิดติดกันเรียงชิดคือไม่มีช่องว่างเลย เพราะฉะนั้นพอมันเรียงชิดติดกันเราใส่หมายเลข1ไปทั้งหมดเนี่ย เราจะเห็นว่าไอ้สามเหลี่ยมรูปนอกสุดเนี่ย มันยาวด้านละ2โอเคไหมเพราะฉะนั้นมันก็เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าเหมือนกัน แต่เราใช้เซนส์เราก็รู้แล้วใช่ไหมครับเราไม่ต้องมานั่ง บวกเลขอะไรขนาดนี้ สรุปข้อที่3มีสามเหลี่ยมด้านเท่าทั้งหมด5รูปนะครับ5รูป4บวก1เท่ากับ5ข้อที่4อยากให้ลองทำก่อนนะครับตอนนี้อยากให้ทุกคนหยุดวิดีโอไว้แล้วลองทำเองก่อน แล้วทำเสร็จกดเล่นวิดีโอดูว่าเราได้ตรงกันไหม แบบที่1ไม่ต้องนับก็ได้แบบที่1โจทย์บอกมาแล้ว16แผ่นใช่ไหมครับถ้าโจทย์ไม่บอกล่ะก็นับ มี16ลูก แบบที่2โอ้แบบที่2นี่ แอบยากนิดนึง จะถูกหรือผิดก็ขึ้นอยู่กับแบบที่2นี่แหละ แบบที่2เริ่ม นี่คือรูปที่1ต่อไป คุณรู้แล้ว อันนี้คือรูปที่1ต่อไป รูปที่2 3 4 5 6แต่เหมือนจะได้6แต่ยังมีอีก1รูปครับ รูปหัวทิ่มเนี่ย ก็อยู่ในกรณีของแบบที่2เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแบบที่2ถ้านับถูกต้องได้7รูป7รูป ใหญ่กว่านี้ก็ได้เพราะรูปมันใหญ่แบบที่3แบบที่3วาดอะไรเนี่ย โอเค แบบที่3ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับต่อไปดูแสงเลเซอร์สีแดงของครูนะครับ <laughs> 1 2 3อยากหัวทิ่มบ้างเห็นเพื่อนหัวทิ่ม แต่มันทิ่มไม่ได้ใช่ไหมครับมันได้แค่นี้ มี3รูป ยังใหญ่กว่านี้ได้อีกซึ่งก็คือใหญ่ที่สุดละคือแบบที่4คือใช้ทั้งหมดเลยรวมกันเป็น1ลูกนะครับ สรุปข้อที่4ก็เอา16บวก7บวก3บวก1จะได้เท่ากับ27โอเค นี่คือลักษณะของหลักการนับ จะเห็นว่าเราแยกเป็นรูปแบบคำว่ารูปแบบเหล่านี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากรณี รู้จักคำว่ากรณีเนาะภาษาอังกฤษเรียกว่าเคส ไม่ใช่เคสโทรศัพท์นะครับแยกเป็นเคสนู้นเคสนี้ ถ้ามันเป็นหลายกรณีหลายรูปแบบเราก็ต้องเอาแต่ละรูปแบบนั้น มาบวกกันถึงจะได้คำตอบทั้งหมดใช่ไหม มันจึงเกิดเป็นหลักการชนิดแรกนะครับ เรียกว่าหลักการบวกพวกเราจด สิ่งที่ครูเน้นลงไป หลักการบวก จดลงไปเลยนะครับในการทำงานอย่างหนึ่งสามารถแบ่งการทำงานออกเป็น ไม่ใช่2กรณี หลายกรณี K กรณี K กรณี K กรณีคืออะไรคือหลายกรณีนั่นแหละ การที่ใช้ k เนี่ยหมายถึงมันอาจจะเป็น k อาจจะเป็น2เป็น3เป็น4เป็นอะไรก็ได้เรายังไม่รู้เลยให้เป็น k ไว้ก่อนนะครับ สรุปคือการทำงานอย่างหนึ่งถ้ามันแยกได้หลายกรณี หลายกรณีที่1มีผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ n 1วิธีอันนี้ n 2ปึ๊ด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  สุดท้ายเราจึงเอาผลลัพธ์ทั้งหมดมา บวกกัน โอเคนะครับจึงกลายเป็นหลักการบวกในกรอบสี่เหลี่ยมด้านล่างเนี้ย ตรงไหนสีแดงเน้นลงไปเลย keyword คำสำคัญที่จะทำให้เรารู้ทำให้เรามั่นใจว่ามันใช้การบวก คำคำนั้น คือคำว่า กรณี ถ้าเรานั่งคิดนั่งวิเคราะห์แล้วปรากฏว่า มันเรียกว่า อันนี้ รูปแบบที่1หรือกรณีที่1อันนี้รูปแบบที่2หรือกรณีที่2ถ้าเป็นคำว่ากรณีเมื่อไหร่เอาผลลัพธ์ในแต่ละกรณีมาบวกกันแค่นั้นเองครับหลักการบวก ผ่านนะครับไปต่อ ต่อไปตัวอย่างนี้ไม่ต้องจดนะครับไม่ต้องจด คิดตามก็พอ ตัวอย่างที่1ในการเดินทางจาก เมือง A ไปเมือง B มีเส้นทาง บก ทะเล ทางทะเลและทางอากาศ มีบกมีทะเลมีอากาศนะครับโดยที่เส้นทางบกมีเท่าไหร่ บกมี3ทะเลมี2อากาศ ก็มี2เดินทางจาก A ไป B เนี่ย นะครับ โจทย์ถามว่า ถ้าต้องการเดินทางจาก A ไป B จะเดินทางได้ทั้งหมดกี่เส้นทาง เอ้า นี่มันมีทางเลือกนี่ ทางเลือกของเราคือจะใช้ทางบกก็ได้ ทางทะเลก็ได้ ทางอากาศก็ได้ใช่ไหมเขาไม่ได้สั่งว่าต้องใช้ทางไหน มันมีทางเลือก แปลว่ามันเป็นกรณี พวกเราลองพูดก็ได้กรณีไปด้วยทางบกเห็นไหมมันเป็นคำว่ากรณีพูดแล้วมันดูไม่ขัดแย้งพอมันเป็นกรณีก็เลยต้องเอา3เอา2เอา2มาบวกกันตอบ7แค่นั้นเอง จบเลยครับ ใช้เซนส์ ในที่นี้ครูไม่ได้บอกให้พวกเราเดานะไม่ได้ให้เดา ผ่านกฎข้อแรกคือกฎการบวกหลักการบวกมันจะมีอีกหลักการหนึ่งที่เป็นคู่แข่งกับมัน จดลงไปครับสิ่งที่เน้น หลักการคูณ หลักการคูณ ในการทำงานอย่างหนึ่งถ้าสามารถแบ่งขั้นตอนการทำงานได้เป็น K ขั้นตอน ขั้นตอนที่1คล้ายๆกันเลยได้ N1 N2 จนถึงขั้นตอนสุดท้ายได้ NK ให้เอาทุกผลลัพธ์ในทุกขั้นตอนเนี่ยมาคูณกัน คูณกัน ทีนี้ เราต้องแม่นตั้งแต่แรกเพื่อไม่ให้สับสน นะครับจดไม่ทันก็พอสไปก่อนนะครับ keyword ของมันนะครับคือ ขั้นตอน ถ้าเป็นคำว่าขั้นตอนเมื่อไหร่ ให้เอาผลลัพธ์ในแต่ละขั้นตอนเหล่านั้นมาคูณกัน ตอนแรกก็ไม่งงแล้วตอนนี้ทำยังไงจะรู้ว่าไอ้นี่เป็นกรณีไอ้นี่เป็นขั้นตอน ฟังครูดีๆกรณีคือมันมีทางเลือก มันจะทำอันนี้ก็ได้ งานที่เราต้องการน่ะอย่างเช่นตัวอย่างเมื่อกี้คืองานเดินทางจาก A ไป B มันมีทางเลือกมันจะไปทางบกก็ได้ทางอากาศก็ได้ทางทะเลก็ได้แบบนี้มันจะเป็น กรณีจะใช้การบวก แต่ถ้าเป็นขั้นตอนนะครับ มันไม่มีทางเลือก ต้องทำให้ครบ งานจึงจะเสร็จ จดลงไปด้วย มันไม่มีทางเลือกมันต้องทำให้ครบงานนั้นถึงจะเสร็จงานคือสิ่งที่โจทย์ต้องการนะครับต่อไปครูจะพูดด้วยปากเปล่าให้เราเข้าใจง่ายๆอย่างเช่นผู้ชายคนหนึ่ง มีเสื้อที่แตกต่างกันอยู่3ตัว มีกางเกงที่แตกต่างกันอยู่2ตัว มีเสื้อ3กางเกง2นะถ้าผู้ชายคนนี้ต้องการแต่งตัวออกจากบ้านโดยใส่เสื้อและกางเกงจะแต่งตัวได้ทั้งหมดกี่แบบ โอ้อันนี้ถ้าเราไม่รู้หลักการคูณนะครับนักเรียนเราก็ต้องทดลองละเอาเสื้อสีแดงมาใส่กับกางเกงสีขาวเปลี่ยนสลับกันไปสลับกันมาว่ามันได้กี่แบบแต่อันนี้เรารู้ว่ามันต้องใช้หลักการคูณงานมันเป็นขั้นตอน ขั้นตอนที่1คือใส่เสื้อใช่ไหมขั้นตอนที่2คือใส่กางเกง ถ้าเราทำแค่อย่างใดอย่างหนึ่งงานของเรามันจะเสร็จไหมใส่แต่เสื้ออย่างเดียวด้านล่างไม่ใส่ออกไปนอกบ้าน ไม่เสร็จนะครับ เพราะฉะนั้นจึงต้องเอาจำนวนเสื้อ3ตัว จำนวนกางเกง2ตัวมาคูณกันอย่างเงี้ยคือหลักการคูณ ข้อควรระวังในการทำโจทย์เหล่านี้คือนักเรียนห้าม นึกถึงชีวิตความเป็นจริง โจทย์เขาพูดยังไงเราก็ต้องเชื่อเราต้องคิดตามโจทย์ เราอย่าไปคิดมากแล้วไม่ใส่กางเกงในเหรอ ไม่ต้องไปคิดนะครับไม่ต้องไปคิดอย่างนั้น อ่ะ สุดท้ายแล้วพูดตัวอย่างนี้เสร็จก็จะ เพียงพอจบสำหรับชั่วโมงแรกนะครับดูตัวอย่างที่2นะครับไม่ต้องจดนะครับตัวอย่างที่2เนี่ย บัวคำจะขับรถจากนครราชสีมาไปเยี่ยมบิดาที่เชียงใหม่ โดยระหว่างทางบัวคำต้องแวะหาเพื่อนที่พิษณุโลก ถ้าเส้นทางจากนครราชสีมาไปพิษณุโลกมี2เส้นทางและเส้นทางจากพิษณุโลกไปเชียงใหม่มี3เส้นทาง บัวคำจะเลือก เดี๋ยว บัวคำจะขับรถยนต์จากนครราชสีมาไปเชียงใหม่ได้ทั้งหมดกี่เส้นทาง อ่านแล้ว จับใจความ คือเขาจะไปเชียงใหม่ใช่ไหมเขาอยู่โคราชเขาจะไปเชียงใหม่ แต่ อยู่ดีๆเขา ปังโคราชไปเชียงใหม่เลยไม่ได้เพราะโจทย์เขาบอกว่าเขาต้องไปพิษณุโลก เห็นไหมว่า มันมีขั้นตอน ขั้นตอนที่1คือจากโคราชไปพิษณุโลก เลือกได้2แบบ เห็นไหม ถ้าทำไม่ครบก็ไม่ถึงเชียงใหม่นะครับ ขั้นตอนที่2จากพิษณุโลกไปถึงเชียงใหม่เลือกได้3แบบ เราก็ต้องมานั่งคิดแล้ว2กับ3นี่เอามาบวกหรือเอามาคูณมา อ่านไปอ่านมาเขียนเองเมื่อกี้ว่ามันคือขั้นตอนก็เลยต้องเอามาคูณเพราะฉะนั้นคำตอบคือ6นะครับ โอเค อันนี้ ก็ไม่มีการบ้านอะไรแต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือตรงที่ครูบอกที่เน้นให้จดเราก็จดใส่สมุดนะครับเดี๋ยวพอมาเจอกันครูก็จะเช็คสมุดของพวกเราเนาะพยายามเรียนรู้ไปปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ในอนาคตอาจจะได้เรียนสดกับครูก็ได้แต่เป็นออนไลน์ <laughs> มันมีโอกาสอยู่ก็เผื่อๆใจไว้วันนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ